ถึงก็ไม่ถูกเรื่องพอแล้ว ถอยไม่เอาพอแล้วพอแล้วพอแล้วสู้สู้เก่งเก่งแต่กับป่าเนี่ยเก่งแต่กับป่าเก่งขนาดเก่ง เก่ง มันมึนอีหลีเลยเบิ้งพี่น้องเบิ้งเอา มึนแห้งนี่นี่นี่มันไม่ยอมนี่มันไม่ยอมนี่คุณคุณคุณ เล่นน้ำมันต้องไหวกว่ามันแต่ทำมันงับได้โอ้ยเจ็บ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 เฮ้ย คือกัดจะแม่มแค่นี้ฮะฮะกัดได้บ่ตอนนี้ ฮะมึนมึนมึน นี่กัดอย่างเดียวเลยมึนแห้งพี่น้องเลย
<laughs> โอ้ยเล่นอะไรกันเนี่ยป้าป๋ากับช็อกกี้อ่ะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
หนูเล่นลอดอุโมงค์เหรอ ป้าป๋า เออเออ
ช่วยด้วย ไปแล้วไปแล้วไปขายกาแฟดีกว่า
<laughs>
ป้าป๋าช็อกกี้กำลังสนุกอยู่เลย
ขายกาแฟก่อนนะ ขายกาแฟนะ
ป้าป๋าช็อกกี้กำลังม่วนป้าป๋าอย่าเพิ่งไปนะ ให้ลูกค้าทาก่อนมาเล่นกับช็อกกี้ก่อนกำลังม่วนห้วย
รักกันก่อนรักกันก่อน
อย่าเพิ่งไป
กอดกัน
ลูกค้าท้า
เดี๋ยวยืนดีๆยืนให้เห็นหำสิ ยืนดีๆเราก็รักกันนะ
รักกันไหมลูก
รักกันนะ สวัสดีครับ FC
สวัสดีค่ะ
กวนแต่เช้าเลย เหนื่อย ไม่งับได้ไหมมือนี่
หนูออกกำลังกายกับป้าป๋าไง
ไม่งับได้ไหมมือ
โอ้ โอ้ ชนชนมากๆเลยหนูอ่ะ ยัง <laughs> จะเถียงอีก
ถึงเขาไม่ถูกเฟิกถึงเขาไม่ถูกเฟิกพอแล้ว